ครับพามาติดหม้อลมเครื่องพ่นยา เจ็ดหกเจ็ด ยี่ห้อโตมิสุนะครับ เริ่มจากถอดถังน้ำมันออกครับ หมุนน็อตคลายล็อกถังออก ข้างหลังมีน็อตสองตัวนะครับคลายออก และเปิดแผ่นรองหลังออก มีน็อตสามตัวนะครับ ด้านหลังหนึ่งด้านซ้ายหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านขวาอีกหนึ่งตัวนะครับ หมุนกิ๊บล็อกสายน้ำยาออกครับ มีสองสายนะครับ อยู่ข้างในสายหนึ่ง เสร็จแล้วยกถังน้ำยาออกครับ วัดฐานที่จะใส่หม้อลมนะครับ วัดจากฐานถึงโครงนะครับ ได้ เจ็ดจุดสอง มิลนะครับ ชุดหม้อลมวัดได้ หกจุดหก มิลนะครับ การวัดนะครับ ตัดกระดาษให้พอดีกับฐานถึงโครงนะครับ แล้วนำไม้บรรทัดมาวัดที่กระดาษนะครับ ตัวนี้จะได้ เจ็ดจุดสอง มิลพอดีครับ เริ่มการถอดถอดน็อตเบอร์สิบ สองตัวนะครับ ตามด้วยเบอร์สิบหกนะครับ เสร็จแล้วยกทั้งชุดออกมาเลยครับ แล้วคลายชุดฐานตัวเก่าออกครับ และนำชุดหม้อลมมาใส่แทนนะครับ แต่เราต้องถอดหม้อลมออกก่อนนะครับ แล้วนำสายมาขันเข้ากับฐานหม้อลม แล้วนำสายไปขันเข้าที่เดิม ฝั่งที่จะใส่หม้อลมขันน็อตเบอร์สิบ สองตัว ก่อนนำหม้อลมมาใส่เราใช้เทปพันเกลียวพันก่อนนะครับ การใส่หม้อลมนะครับ มันจะติดนิดนึงนะครับ เราจะกดฐานลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้มีช่องว่างในการใส่นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเลยครับ ใส่หม้อลมเสร็จนะครับนำถังน้ำยามาใส่นะครับ ใส่สายน้ำยาและขันน็อตให้แน่นครับ มีสองสายนะครับ อยู่อยู่ข้างในสายหนึ่งครับ เสร็จแล้วขันน็อตยึดถังน้ำยาครับ มีสามจุดครับ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังครับ แล้วขันน็อตแผ่นรองสองตัวครับ ตามด้วยถังน้ำมันครับ ขันน็อตล็อกให้แน่นเลยครับ และนำสายมาต่อเข้าเอานำไปใช้งานได้เลยครับ